บางดีดีไปตนอยู่ในสังโนนามานีจักเก้ากับปัญญาเจาะสร้างคำตัดสร้างคำละโกละโมอินซีกับสร้างคำละโกละโมอินซีได้เวลาพอที่กระถอดเวียนเกียงหอกที่ยำเออนอกปฏิฐานไก่อ้างทอดละเติบแวนล่องต้นน้ำต้นน้ำในตาจอกสองแลน ขอเสียงคนรักลุงพลหน่อยเร็ว ขอเสียงคนรักป้าแตนหน่อยเร็ว ขอเสียงคนที่จะอยู่เคียงข้างลุงพลกับป้าแตนหน่อยเร็ว ตุ้มกันนะครับตุ้มเอาบุญน้ำกันนะครับผม มหาบารมีนะครับโอ้ความถวายฟอดถวายแล้ว สิ่งใดพอดีเขาเทียมไปปีนี้ปีหน้า นะครับผมรับความปังความเฮงนะครับความสุข นะครับทุกผู้ทุกนามก็ฆ่าเถิน เอาป้อนน้ำเนื้อยาฟ้าตะเบิงหลาย ป้อนหลายหลาย พออยากปล่อยเอิญห้องเอิญหาบ้าจะหาบ้านละป่าละแบนแผ่นปัวเออไปโยสาวเอิญทางไกลพกหัวใจเฮ็ดลายเจ๊เต้นออกลำตีตองดามาบอยบอยมาละมาบอยบอยเอาใจมอยละแมงแมงเอกแหงออกลำมาตองหน่อยใจ ขอความสุขจงมีแก่ลุงพลและป้าแตน อยู่ในแค่น้องร้องเสียงส่งลาตามนอนตามป่าตามดอนตามภูเขาเราพาพวกแก้มปลาให้เกินมาแน่นอนมากอดหอมแก้มมอนอ่อนมากอดหอมแก้มมอนอ่อนให้คนอ่อนสอน อายเคยดอมาหันดอก โอ้งามงาม ฟอนถวายเทพเทวดา ขอความสุขจงมีแก่หมู่เจ้าเด้อเทวดาอารักษ์ ก่อนงามงามถวายองค์ปู่ปาริจิต สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามตำโคขำบ้านไอ้เน่านำเสียงเอิญสั่งน้ำลมมาเยิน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 ได้ยินเอินมาแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาจะให้พี่มาให้เคลื่อนมาทางสิเมืองอะเด้อ สิเมื องเด้อ อ่ะโหพร้อมกันสามครั้งโอ้ โอ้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  โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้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  รวย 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 เออฟอนเอาความปังความเฮง ความรวยจงบังเกิดธนสารสมบัติแห่งเวียงบังจงบังเกิดในการบัดนี้ให้เจริญทรงเป็นพัฒมงคลจงสมบูรณ์ผลผลด้วยพรทั้งสี่ประการอายุวันนสุขภละ ป้อย ดึกมาแล้วมาเดินต่อเน็ตทานดึกมาแล้วมาเดินต่อเน็ตทานพระไอ้โพธิ์สมบูรณ์ละแม่นศรัทธาศรัทธาละพวกเอาเงินอาจารย์ละมามเดินเดินละหาละคนมาต่อต้องมาได้เดินละแม่นบอกป้า บอกป้าเดินหน้าต่อไปบัดนั่นหน้านั่นแล้วบัดตีจากประเดินละแม่นก้าวคำก้าวคำบัดสีนั้นไงมีพญาเดินละแม่นอายุเบา โยบ่ได้ยินได้เจ้ารักษาคนโยดในประเดินละแม่นอารมณ์ป้าลมปะบยันจนเก่งคำเด้อลมปะบยันจนเก่งคำเด้อนี่ท่านคักคักหลายกัดและมาจงละฟังเด้อเจ้าว่ายังมีกับบัจจละในคนหนึ่งเท่ามาจงเดินละมันยากหายยากกะกับวรสารบอนนี่ยามเท่ามีปัญญายาจับส่วนเท่าว่ามีกระเดินละแม่นผัวส้มผัวสมัยเดียวเดียวนอนแรงมาแปลงเงินเจ้าในสวนกลางป่าหาผู้มาเดินละแม่นปากเบา ปากว่ากระดำเจ้าหาวันเนละผู้ใดปีแต่กะลายเดือนแถมไทยยังไม่ซาไงหายไงใครก็จะเอาเต่ายำสวนกันว่าไพ่เดือนละแม่นสร้างต้นสร้างต้นในขาในต่อลำธารสร้างต้นในขาในต่อลำธารคนมาพันเดือนละแม่นน้ำยิงน้ำยิงพญายไหลตัวญาติมามันจอนแต่วางตินยี่ยองเท่ากันไม่กระเดือนละแม่นแต่ห่อแต่หอกเสียละสังดำบันวันหนึ่งนักห้องดามันเทวันหนึ่งนักห้องดามันเตียสังกันเลยกระเดือนละแม่นลบหนีลบเนี่ยมาเจ้าไปในดาวก็มือของเก่าเอาห้องเพื่อกอบพายกินในและพอเดือนละแม่นแซ่บแท้แซ่บแต่ว่าแต่ยอดอกไข่ติงจนบ้านนั่นเดือนละแม่นเอิงตึง เอิงตึงเสียเด่นแต้มพงเอิงตึงเสียเด่นแต้มพงเอิงตึงเสียเด่นแต้มพงเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อโอ้ ขอเสียงคนจะรวยอีกสักรอบหน่อยเร็ว โอ้ยเด็ดละแม่นนอทวนสมควรแล้วนะพอสมควรแล้วนะแม่บัดนี้นะไปใช้สิได้เตย เตยกับพวกละแม่นใส่แขนโสดสแนนไล่สอยกับมีบดสาบบดซอยมีบดต่อยบดเต็งสอยเรื่องเรื่องของน้องนี่เอ้ยเออละเออเออเอ้ยคือจังมากนั่นละเจ้านิ่งห้อย แขนมานั่นละกาพันเตยเป็นกับพระเนรเจ้าสำสำคัญเป็นเรื่องคือเขาน้องฮักพี่มานานจากกบาลลา ก่อนแสงพายุลันนาดอนมันแจ้งโสได้ยันละไกกะคันตอนหนอกนกกาเผานี่ละแม่นคำควรสิไก่จ่าอีพ่อกินทองไปก็เด้อคันไม่ตื่นหงเศร้าสิลาเจ้า ลาเจ้าไปก็นา สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะกระผมก็ลาญาติพี่น้องมีงานเกี่ยวข้องงานอื่นก็ยังมีจะได้หนี ไกลกันผู้แสงตะวันจะขึ้นฟ้าผมก็ลาญาติพี่น้องกระผมก็กลับขนวยไว้กับผมขอเก่าเอาขนวยไว้บอกปะนมอ่อนขอว่าลาเพื่อซ้ำสากรในแม่ลูกเต้าลูกอ่อนในผมขอลาเดลแม่นตอนนี้งานมาจังคอยฟังอ้อยนั่นลันนานวลนวลลาลันนาพนวลนวลลามันสมพอควรกับวันแล้วมันสมพอควรกับวันแล้ว อาสาธุ สาธุสาธุสาธุเด้อ ใช่ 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 ความสุขจงมีแก่ สาธุชนคนบุญทุกหมู่เหล่าเอออ่ะเข่าทีเข่าทางเอาแต่พ่อสมมาภาคควรเด้อ นะครับผมเดี๋ยวจะได้ขอพรจากองค์มหานาคราชนะครับผม เอาความถวายมือแล้ว ผู้ใดได้เหรียญโปรยท่านไหลกับแบงโมนะเด้อ ผู้ลังคนปากแตกยังบ่ได้อยู่ ศิลปินแกไปท่านได้ลบเอาเพราะสั้นปากแตกแน่นอนเลย นะครับผมเออเนาะ นะครับผมทุกท่านนะครับเอานั่งที่แล้วศิลปินจะพาขอพร นะครับขอพรจากองค์มหาราชเจ้านาคา นะครับแล้วก็จะได้ นะครับ มอบให้เป็นลำดับพิธีลำดับต่อไป นะครับผมผู้ใดสิบวงสรวงพญานาคเอินหาศิลปินนะเด้อ ศิลปินติดเด่นศิลปินแก้วเพทายนะครับผมน้อมถวาย อ่ะเดี๋ยวข้อนังนะครับทุกท่านหันหน้าไปทางองค์เจ้าปู่ปาริจิตนะครับเดี๋ยวจะพาขอทุกท่านขอพรใหญ่ จะได้สมหวังกันทุกประการเนาะ เพราะว่าเฮาได้ถวายแล้ว